วันนี้มางานแต่งนะครับ งานแต่งหลาน
จะโมจะแอน ก็ยังมองโลกแง่ดี หัวใจไม่มีรักของเธอแน่นี่ตลอด มาแล้วบ่ได้ มาที่ฮักบอกมาเก่ง รักเทระได้ก็ได้ เอาลีเอาแรงใจ ให้มัน สาวแหล่บ้านนา สาวแหล่บ้านเขากะมา
ก็กำลัง แห่เจ้าสาวนะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะ นี่ก็เจ้าสาวนะ ก็ ไปน้ำกันแล้วนี่ แล้วเราไปน้ำเลยยังแล้วได้มันตัว เอาเก้าอี้เหรอ ก็กำลังเริ่มพิธีนะครับ ผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ขอโทษหลายๆเด้อ ทางตาบอด ก็ยังมาดอกตาใจนี่บ่บอด บอดกระบอดดวกกระดวกเอ้ย
เป็นวันดีวันนี้ถือว่ามีประเทศเป็นวันนี้เป็นเป็นวันจันทร์กันวันนี้เป็นวันแดงแก้ว พ่อแก่ท่านได้เทศสั่งไว้ไปเลยยกมาเรียกองค์ก่อนว่าเอหิตาตาเปยาปุตาเปโรภาภามิหาภานังเมจันเตภะอโรภาวันมังมะมะ อาภาษานี้วันนี้เป็นข้อปัจจัยจงเข้ามาในวันนี้มาเรื่องหาเจ้าอยู่สบายดีในมณีและภาษา ความเชื่อตรงนี้ครับแก้วหาเสวเทวคาความพิตาและเผือกห้องเทพยาข้องอย่าได้มีให้แต่ว่าและดีอยู่ในห้องไปได้ทองคือมันทานเจ้าอยู่วันเท่าเท่าตาแต่เขาเชื่อที่ว่าเด้อเด้อจ้า อา มันตาตะลอยตัวปาขันตุเทวตา อาธรรมังมุนิราชสาภินันโตภะคะโน ภะทังกโตกเมจลิเปกุนิสิคาตะเทจันดาลิเกวิมาโน อิเปเทจะกเมตเวภะคะหะเนเกหะปฏิมะเกเต อุมมาจายตุเรสลาภาภะวิสโม ยะขาคันธาธนากาเตตันตาทันติโกยังมโนวะพระตนังสาภะเวเน พุยันตุธรรมตวนากาหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุ สุโมเป็นโมสันวันนี้มันนั้น เดือนนี้เถออาวุธโสจตุโลกาดงหลวงทางจอมสวงบรมและเจ้าฝ่าเจ้าโลกาก็สิ่งทั้งหลายจงมังหลายพระพ่อเดชลงถึงจงเอามาถึงสุขเอ ให้หายความกังวลอย่าเดือดร้อนทับพ้อพยากรณ์ให้หายไปสัพพในและภายนอกพัดตกไว้ก็เป็นผีพระวันเรื่องนี้เสจะเป็นผ่อนมาต้นพระบรมนาถและก็เสเป็นมาปฏิปทาน ให้วันนั้นให้ข้าจะฝากวงสวรรค์ให้ข้า ให้ข้าอยู่ว่าถึงเลือดร้อนมาใส่ตานข้ามาโยในเป็นตัวจากกันหัวและกันแก่คนตาเรียนได้ยังตาคนตาและคนกิ้วคนมือและคนเขิน ความลำแค้นและบาลัยมาใหม่และขันหูคนดังหูหลุมขึ้นและขึ้นผ่านพันหัวใจ ความภายใน และคนภายนอกพันขอบและพันกลางความเดินทางคนคือขอทองหัว ลงทำเป็นทันดูอาบก็จะเทศในไทยและต่างไม่มาเทศเรียกขวัญว่าว่าเดคันนี้ มา เดคันนี้ท่านจะมีไปเที่ยวนี้ดวงไว้มาซาเด ในวันนี้ท่านจะเป็นอะไรก็ช่วงเรือตาขอให้มาสาในวันนี้ ขวัญจะนี้ไปไกลสุดเขตก็ให้มา สามมือวันนี้ของมือไปประเทศเมืองถือไว้มาสามมือวันนี้ ควันจะไปเพื่อเล่นน้ำพวงคือ และพงสางควันจะไปเก่าอ่างน้ำหลวงและน้ำงูไหลมาสามมือวันนี้มาเยอะกันนี้ มาเยอะกันนี้เจ้ามาเพิ่นสิไปเลยสหาเจ้าได้เจ้ามาเทวดาผู้นำจะถูกเจ้าแล้วให้เจ้ามาม้วนกับเจ้ามาหัวเราะเป็นเจ้าที่เรียกว่าเจ้าขึ้นมามาเยอะกันนี้ มาหาไทยอย่าไปชนปลาข้ามาหาต่างหน้าอย่าได้ชนปลาเข้ามาหดเราไม่อย่าได้ทอดหัวนอน เดี๋ยวคนค้อนเจ้าอย่าตื่นสถานเจ้าอย่ายานพี่เปียและพี่พายให้จะมาเรื่องถึงแปดยาแปงหนา ให้จะมาเรื่องถึงแปดยาข้ามูที่เพชรตกอย่าได้ลุ่งปัญหาฝ่าห้องเลย